พี่ก็ไม่เข้าใจว่าแบบมันเล่นเกมอะไรนักหนาวะโซคือพี่อะรู้สึกว่าเวลาคนมันเล่นเกมอะมันหายเป็นชั่วโมงเลยเว้ยแล้วแล้วว่าเราเล่นเกมอะมันจะไม่เหมือนดูหนังที่แบบแวะมาคุยกับเราได้คือพอมันเล่นเกมอะมันเหมือนมันจะหายไปเลยอะเหมือนโลกนี้มีแต่มันกับเกมมันอะเหมือนโลกนี้มีแต่มันกับเกมมันอะ
เวลาเราติดซีรีส์อะถ้าเขาห้ามเราดูเราจะหงุดหงิดปะ
เออโซบอกกูโทรมาทำเหี้ยอะไรครับโซบอกกูโทรมาทำเหี้ยอะไรครับเนี่ย
มึงรายการเราไม่เหมือนรายการอื่นแล้วเว้ยเพราะรายการอื่นเขาไม่ทะเลาะกัน
เออ กูทะเลาะกันเอง
จริง
โอ้ยนอนไม่หลับปลอมมาก acting ปลอมมากโอ้ยขอไปใกล้ๆหน่อยมองไม่เห็นอะไรวะ
ไอ้ใหญ่อะไรวะ
อะไรวะ
วะ
คืออย่างงี้
มึงแสงแดดขนาดนี้มึงนอนไม่หลับเฮียอะไรวะ
มันเป็นคอนเซ็ปต์เฉยๆคอนเซ็ปต์ว่าเฮ้ยเพื่อนแบบนอนไม่หลับเขาต้องโทรปรึกษากันเราจะได้เป็น
อ๋อ
feel นี้คืองี้
อ๋อ
เออ
เราอะเหนื่อยจะคุยกันเองแล้วแล้วเราก็อยากเมาส์กับคนอื่นเราก็เลยอยากโทรคุยปัญหากับเขาแล้วเราจะได้ถกปัญหากันแล้วก็ไม่ได้มาเป็นแบบว่าแนะนำว่าต้องทำอะไรนะ
อืม อืม
inner คือเหมือนเพื่อนคุยกัน
สิ่งที่เราพูดทั้งหมดอะเป็นแค่มุมมองของเราไม่ได้พูดในฐานะผู้รู้กูรูผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่แบบนั้นเลยเป็น
ใช่
อืม
แค่ถ้าเป็นเราเราจะทำยังไงหรือเรามีแง่คิดอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
อืม
ทุกคนก็ตัดสินใจเองนะคะ
นั่นแหละค่ะเอาเป็นว่าอย่างน้อยได้มีเพื่อนระบายอ่ะขอบคุณทุกคนที่ส่งเรื่องเข้ามาเยอะมากแต่วันนี้เราเลือกมาบางเรื่องนะคะแล้วก็เดี๋ยวไล่รางวัล
yes
เออ
ไปด้วยบอกสิรางวัลคืออะไร
รางวัลของพวกเรานะคะก็คือจะให้ voucher
ตั้ง
เราสามคนนะคะทำแบรนด์แบรนด์หนึ่งอยู่แต่คุณจะได้ voucher จากร้านเราไป
อ๋อเหรอ
นี่
มึงแล้วถ้าสมมติ
กี่บาท สามพัน บาท
สามพันบาท
อุ้
เยอะนะเยอะนะ
หนึ่งคนได้สามพันบาทเลยติด
ย
วันนี้เราเลือกมาทั้งหมดห้าเรื่อง
เกม
ใช่
เอาเรื่องไหนก่อนดี
ไอดีมันบอกว่ามันอินเรื่องพ่อแม่หัวโบราณนะ
อ่ะโอเคคนเขาชื่ออะไรคุณอะไร
น้องจูนคุยกับน้องจูนนะคะ
อ่า
คือมาว่าพ่อแม่แบบค่อนข้างหัวโบราณก็เลยแบบตัวเองไม่ค่อยได้มีโอกาสทำอะไรเท่าไหร่เออ
อ่ะโทรเลยโทรเลย
อ่ะโทรไปหาน้องจูน
สวัสดีค่ะน้องจูนหรือเปล่า น้องจูนพวกพี่คือพี่ก้อยนัตตี้ดรีม จูนเออจูนอยู่บนมอไซค์เหรอลูก
จูนทำอะไรอ่ะลูก อีจูนอยู่บนพุทธสถานอ้าวจูนจะไปไหนอะลูก
อ้าวจูนอยู่บนมอไซค์จริงด้วย
กำลังกลับบ้านค่ะ
อ๋อจูนไปไปจากโรงพยาบาลใช่ไหมที่บอกพี่ใช่ปะ
อ๋อมาแล้วไป จูนเป็นไรอ่ะ
แบบจูนเป็นโควิดไม่แต่จูนหายแล้วมึงกลับจากโรงพยาบาลไง
จูนหายแล้วก็เลยกลับบ้านไง
เออ
เอางี้จูนเดี๋ยวพี่โทรกลับไปพี่ขอโทรหาคนอื่นก่อนนะจูนนะ ได้จูนเดี๋ยวโทรกลับไปนะอ่ะไม่เป็นไรเอาเรื่องถัดไปออกโทรคนที่สองก่อนซิ
อ่าเรื่องอื่น
อ่ะ
เอาเรื่อง
ติดเกมอะ
ติดเกมอ่ะติดเกมคุณโชว์คือติดเกมปะ
ติด
ใช่ถูก
ใช่
เออใช่ใช่โทรเลย
ต้องค่ะชื่อคุณโซค่ะไม่ใช่คุณโช
อ๋อคุณโชว์
นางจุละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโซค่ะโทรจากก้อยนัตตี้ดรีมนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณโซสะดวกคุยไหมคะ
สะดวกคุยค่ะ
เอออ่ะอันนี้ดูเสียงแบบว่านะ
เย่
เออคือคุณโซตื่นนานยังนะ
ตื่นตื่นนะ ไหมคะ
ตื่นตั้งแต่หกโมงค่ะ
อุ้ยเพื่อรอเราเลยใช่ไหม
ตื่นไปกินจึงทำ
ไม่
เจอกันติดสาม
อายุเท่าไหร่จ้าโซจ๋า
ยี่สิบสองปีค่ะ
โอ้ยเป็นน้องน้องโซ
เอางั้นพี่เรียกน้องได้ป่ะน้องโซได้ป่ะลูก
ใช่ค่ะ
โซได้ป่ะ
น้องโซติ่มซำนี่ฉันตั้งชื่อโซติ่มซำเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยเราเรามีแฟนใช่ไหมแล้วแฟนติดเกม
น้องโซติ่มซำอาสัตว์
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไง
มัน มัน
เออ
มันเป็นยังไงเล่าสิคะลูก
เป็นยังไงเล่าสิ
เหมือนเขาเล่นเกมอะค่ะ เขาก็ทำงานเหมือนในเกมแบบเขาได้ของมาเขาก็ขายของในเกมใช่ไหมคะ นั่นก็
อืม
อืม
คือเหมือนของเราเราก็จะทำขนมขายมันขายบราวนี่ขายเปี๊ยะเราก็จะไปส่งตามบ้าน บางที่ที่เราไปมันอาจจะเป็นที่เราไม่รู้จักแล้วมันเปลี่ยวหรือมันกลางคืนเราก็จะชวนเขาไปเป็นเพื่อน
อ
เราก็จะบอก
อืม
ืม
เราก็จะบอกเขา ล่วงหน้าว่าเวลานี้นะไปส่งที่นี่ที่นี่ที่นี่นะเขาก็โอเคพอถึงเวลาปุ๊บปากอะบอกเขาไปแต่มือเขาก็ยังกดเล่นเกมอยู่ตรงนั้นอะใช่แล้วก็
อืม
อ๋อ
จะนับหนึ่งถึงสามสิบเพื่อจะไม่ให้ทะเลาะกันแบบให้เราใจเย็นลงพอนับหนึ่งถึงสามสิบเสร็จเขายังไม่หยุดเล่นเราก็จะลุกขึ้นละแล้วเราก็จะเตรียมของของเราแล้วใส่แมสเขาจะนึกขึ้นได้อ๋อต้องพาไปแล้วนะเขาถึงจะลุกขึ้นพาเราไปตลอดทางขับรถก็จะเงียบเพราะว่าเราก็ไม่อยากคุยเพราะไม่อยากทะเลาะ
อ่า
แต่เขาก็จะแบบมาแกล้งเราให้เราแบบให้เราอารมณ์เสียจนได้อะพอเราอารมณ์เสียก็จะสนุกแบบอย่างน้อยเห็นเรายิ้มเขามีความสุขทั้งแบบเฮ้ยยิ้มเพราะว่าโมโหนะแบบนัดไปแล้วนะแต่ไม่ยอมไปอะ
เขาแกล้งเพราะเขารักแหละคุณ
น่ารั ก
น้องโซเขาแกล้งเพราะเขารักอะเปล่าแก
เออ
เขาเป็นคนที่แบบถ้าตัดเรื่องเล่นเกมไปได้แบบได้เรื่องเล่นเกมพ่อคุณดีแบบดีมากๆเลยแบบมันก็เลยชั่งน้ำหนักให้แบบเอออภัยได้ตลอด
อ๋อ
เคยที่เขาแบบเล่นแล้วไม่ไปส่งไหมสมมตินัดไปแล้วแล้วไม่ไปส่งหรือยังไงก็ไปทุกครั้ง
ไม่ ไม่ไม่เคย
อ๋อก็คือไปทุก
ไปทุกครั้งค่ะ
อ๋อ
ครั้ง
ปัญหาคือเราแค่ไม่ชอบให้เขาเล่นเกมใช่ไหมถ้างั้นอะ
แต่ก็ต้องแบบ ใช่
ตอนนี้กูรู้สึกว่า
งั้นพี่เข้าใจน้องนะเออ
เขาเล่นมากเขาเล่นมากเกินเราก็เป็นห่วงว่ากลัวเขาจะนอนไม่เพียงพอมั่งกลัว
ว่า
อืม
สุขภาพเราเราระแวงไปเองอะค่ะ
เออ
คือตอนแรกที่พี่อ่านเรื่องนี้พี่รู้สึกว่ามันเข้ากับนัตตี้มากเพราะนัตตี้อ่ะแฟนอ่ะต้องโกหกเลยอ่ะว่าไปคุยกับพ่อแม่แต่จริงๆคือแอบไปเล่นเกมมันเบอร์นั้นแต่ของโซเนี่ย
ใช่ มามาเออ โซดูเป็นเรื่องของการเป็นห่วงเนาะ
เป็น
ใช่
เออ
ห่วง
ใช่
ยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะพี่นัตตี้
มา ไม่เอาจริงป้าแฟนพี่ก็ไม่ได้ติดเกมขนาดนั้นน้องโซแต่ว่าพี่ก็ไม่เข้าใจว่าแบบมันเล่นเกมอะไรนักหนาวะโซคือพี่อะรู้สึกว่าเวลาคนมันเล่นเกมอะมันหายเป็นชั่วโมงเลยเว้ยแล้วแล้วว่าเราเล่นเกมอะมันจะไม่เหมือนดูหนังที่แบบแวะมาคุยกับเราได้คือพอมันเล่นเกมอะมันเหมือนมันจะหายไปเลยอะเหมือนโลกนี้มีแต่มันกับเกมมันอะเหมือนโลกนี้มีแต่มันกับเกมมันอะใช่ไหมโซ
อืม อืม ก็คือมึงกับน้องโสรู้สึกว่าเวลาเราจะเล่นเกมอ่ะเราเล่นในเวลาที่แบบไม่ได้อยู่กับแฟนก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไม่ได้อยู่ดีเอา
โซ เชื่อพี่อย่าไปคุยกับนัตตี้มากเดี๋ยวเลิกเลิก
น้องน้องโซแต่ว่าพี่อะตั้งกฎให้กันละกันเว้ยคือพี่อะตั้งกฎไปเลยว่าเราอะจะให้เขาเล่นเกมตอนสามทุ่มถึงห้าทุ่มไม่เกินห้าทุ่มครึ่งคือต้องเจอกันพร้อมอาบน้ำเสร็จแล้ว
อันนี้คือนัตตี้แต่ถ้าเป็นพี่ก้อยพี่ก้อยเป็นอีกแบบหนึ่งเลย
เป็นแบบไหนคะ
พี่ก้อยจะรู้สึกแค่ว่าถ้ามึงเลือกที่จะอยากเล่นมันเป็นสิทธิ์ของเขาอันนี้พี่รู้สึกอย่างนั้นแต่ถ้าสมมตินัดไว้แล้วแล้วมันไม่ไปอ่ะอันนี้จะเป็นเรื่องแต่อันเนี้ยไปไงกูก็เลยว่าไม่ผิดแต่อย่าว่างั้นงี้กูขออนุญาตแทนไปหาผู้ชาย
อุ้ย เห็นด้วยกับก้อยถูกปะ
อ๋อ
เขารู้สึกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเล่นเกมแต่เราก็อยากอยู่ด้วยไงใช่
เอา
เอออ่ะอย่างนี้มึงเข้าใจกูดีมึงเข้าใจกูการที่เราอะอยู่ร่วมกันเป็นคู่คู่กันอะเราก็ควรจะสร้างจุดสบายใจของกันและกันบ้างก็คือเขาก็ได้เล่นเกมฉันก็สบายใจแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องคุยกันเราก็คุยกันในในเวลาที่เรานัดกันแล้วอย่างเงี้ย
ไหม ด้วยเออ
ก็สำหรับกูรู้สึกว่าของคนนั้นน่ะเขาไม่ได้ไม่ไปไงมึงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมึงช้าเพราะฉะนั้นนะกูโซก็แค่พูดให้ฟังว่ามึงช้าแต่ว่าไม่ใช่ห้ามเขาเล่นนะมึง
แต่น้องโซเขามีเรื่องอื่นด้วยนะน้องโซเขาบอกว่าน้องน้องผู้ชายอ่ะเล่นเกมดึกเขาเป็นห่วงสุขภาพ
ใช่หนู
กูรู้ limit ตัวเอง
ใช่กูรู้สึกว่าคน
มึงบางคนมันไม่รู้ limit ตัวเองจริงๆคนเล่นเกมมันไม่รู้ limit ตัวเองจริงๆมันติดเกมเว้ยจริงๆ
แล้วเวลาเราติดซีรีส์อะถ้าเขาห้ามเราดูเราจะหงุดหงิดปะ
เออโซบอกกูโทรมาทำเหี้ยอะไรโซบอกกูโทรมาทำเหี้ยอะไรครับเนี่ย อ่ะเอาแบบหนึ่งกูฟังดีมฟังดีม
อ๋อฟังดี
กูเข้าใจทั้งสองคนเลยแต่มันแล้วแต่คู่มากๆเพราะว่าอย่างกูอะกูเป็นคนโดนไงคือกูไม่ได้เป็นคนตั้งกฎ
อ๋อแล้วแต่
เออ
ฝั่งนู้นเป็นคนตั้ง
มึงไปไหนอ่ะมึงเล่นเกมเหรอ
อ๋อมึงเป็นคนฝั่งเล่นเกมเหรอ
คือคุยไลน์กับพวกมึงอะตอนตอน
อ๋อไม่
อ๋อ
ตอนตอนกลางคืน
จริงๆคือเล่นโทรศัพท์ <laughs> ไม่
อ๋อ
ใช่
เล่นเกม
อินเนอร์เล่นโทรศัพท์แบบติด
ก็คือใช่แต่ของกูน้อยกว่าก็คือจับเวลาเลยครึ่งชั่วโมง
อ่านี่เห็นไหมกฎมันแน่นกฎมันแน่นกว่ากูอีกนะ
ให้กูเคลียร์ทุกอย่าง ไม่แต่กูอะก็คือกูโอเคกับสิ่งนี้มันแล้วถึงบอกว่าแล้วแต่เว้ยกู happy กับสิ่งนี้กูประมาณ
อ๋อแล้วแต่คู่แล้วก็ตกลงกัน
ใช่จริงๆก็อยู่ที่
ว่าแบบ กูรู้สึกว่าแบบเออ
แต่แต่พี่เอาน้องโซพี่พี่พูดอย่างนี้นะพี่รู้สึกว่าแฟนน้องโซน่ารักนะเพราะว่าจริงๆแล้วถึงเขาจะแบบว่ายึกยึกยักยักแต่สุดท้ายเขาก็ไปแล้วเวลาเขาแบบเห็นน้องโซเงียบอะเขาก็ยังแหย่ยัง
ใช่
เออยังแบบ
ยังจริงๆมันคือวิธีง้อของ
มันคืออะไรง้อ
ใช
เขา
่
ก็ประมาณนั้นแหละเนาะสร้างข้อตกลงร่วมกันเอาที่สอง
อืม
ค่ะ
คนสบายใจ
เออ
มึงรายการเราไม่เหมือนรายการอื่นแล้วเว้ยเพราะรายการอื่นเขาไม่ทะเลาะกัน
เออ
กูทะเลาะกันเองโซขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะโซดา
จริง
ค่ะ
เอ อ
โอเค
โอเค
เออนั่นแหละ
ขอบคุณมากเลย วันนี้
thank you นะคะลูก
เนี่ยเรียกแฟนมาดูวันคอนเทนต์พวกพี่ที่ออนด้วยแฟนจะได้รู้ว่าเราคิดอะไรจ้าบ๊าย
ค่ะ
ได้เลยบ๊ายบายจ้าโซ
บายโซ สวัสดีนะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า งงว่ะไอ้เหี้ยด่ากันเองสิอ่ะข้อถัดไป
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะน้องจูอาถึงบ้านเรียบร้อย
จู นถึงแล้วเสียง
จนถึงบ้านแล้ว
ไม่มีเสียงลมแล้ว
เงียบ จูนเมาส์สิที่บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างแบบว่าอาจจะหัวโบราณนิดนึงเป็นยังไง
คุณพ่อหนูว่าเป็นข้าราชการ เรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่งเนี่ยหนูไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะ แล้วกลับบ้านดึกประมาณสี่ห้าทุ่ม
แป๊บนึงนะโทษน้องจูนอายุเท่าไหร่แล้วลูก
กลับบ้านมา ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ดโอ้
โอเคอ่ะอ่ะต่อต่อ
หนูก็ไปแล้วเขาก็ปิดไฟบ้านกันหมดเลยก็รู้นะคะว่าเรากลับมา เพราะว่ามันจะมีเสียงดังอะไรเงี้ยเขาคงรอเรากลับมาอยู่เขาก็พูดเอ่ยทักมาคำแรกว่าทำไมไม่นอนบ้านเพื่อนไปเลยล่ะเขาไปชดค่ะหนูเลยไม่ไม่ได้อะไรพอเช้าวันต่อมานะคะเขาก็จะหยิบเรื่องเนี้ยขึ้นมาพูดอีกเรื่องมันยังไม่เกิดเราไม่รู้สึกอะไรหรอกไม่เห็นหรอกว่ามีข่าวข่มขืนกันทุกวันผู้สำนวนเขาก็แบบไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตาคุณแม่ก็จะเสริมบทอีกว่าลูกบ้านอื่นเขายี่สิบเอ็ดแล้วเขาทำมาหากินมีครอบครัวขับรถเป็นกันหมดแล้วค่ะใช้คำพูดแรงมากจนเราเลยต้องอธิบายว่าหนูไม่เจอเพื่อนนานเพื่อนหนูเป็นสมัยมัธยมอย่างเงี้ยเวลาเจอกันแล้วมันจะคุยสนุกเวลามันจะผ่านไปเร็วมากแล้วเวลาเดินทางกลับบ้านบางทีก็รอรถนานใช่ไหมคะเลยกลับบ้านดึกพอเราพูดเสร็จเขาก็จะบอกว่าใครบอกจะพึ่งลูกได้ยามแก่เฒ่าใช้ไม่ได้กับลูกบ้านนี้หนูได้ฟังหนูก็ก็เก็บมาร้องไห้คนเดียวบ่อยหนูก็เลยอยากถามพวกพี่ๆว่าเราควรอธิบายความจริงไปไหมหรือบางทีเราควรเงียบ
อ่ะฮะ อืม อ่า อืม
เออ
แบบ
เฮ้ย
พอเราไม่อธิบายไปมันก็จะอึดอัดใช่ไหมคะแบบบางทีที่เรื่องที่เขาพูดมาเนี่ยมันไม่เป็นความจริงเท่าไหร่
ใช่
นี่เป็นเรื่องของ gap generation เลยอะไม่ใช่
จริง
gap gen ด้วยเป็นเรื่องของ
character ของคุณพ่อคุณแม่ด้วยเนาะ
character ของคุณพ่อคุณแม่ที่มีความเชื่อ
ทุกวันเนี้ยเวลาน้องจูนเครียดเรื่องเนี้ยน้องจูนคุยกับใครอะลูก
กับพี่สาวค่ะมีพี่สาวอยู่คนนึงพี่
อ๋อมีพี่
อ๋อ
สาวหนูอายุเท่าพวกพี่เลยค่ะจะสามสิบ
เออแล้วแล้วคุณ
หรอแต่
อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่เป็นเป็นกับพี่สาวเหมือนกันไหมคะ
พี่
เป็นค่ะเวลาพี่สาวจะไปเที่ยวกับแฟนก็คือจะต้องมาบอกเราว่าอย่าเพิ่งอย่าไปบอกพ่อกับแม่นะเดี๋ยว
อ๋อ
เขารู้
แล้วกับ
ถ้าเป็นเราแล้วเราเจอสถานการณ์นี้จะทำยังไงดีกว่าวิธีการของพี่ดีม
พี่วิธีการ เราก็ต้องแสดงออกในในในความต้องการของเราต้องต้องทำให้เขาแบบเชื่อใจระดับหนึ่งว่าเราดูแลตัวเองได้แล้วนะเราโตพอที่แบบเขาแบบไม่ต้องห่วงเรามากขนาดนั้นอ่ะ
อะอย่างดีมอะ
ให้เราเผชิญเผชิญโลกข้างนอกบ้างแต่ว่าไม่แน่ใจว่าแบบคุณพ่อคุณแม่ของน้องจูนนะเขาจะแบบว่าเปิดใจได้ขนาดไหนด้วยอ่ะ
เอางี้น้องจูนพี่ว่าถ้าเป็นพี่นะเราพยายามคุยกับเขาด้วยเหตุด้วยผลแต่ว่าต้องพยายามเข้าใจเขาเยอะนิดนึงเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างทัศนคติที่แข็งแรงกว่าเราเนาะคือเขาก็อาจจะไม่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 ได้ไม่ได้เปิดใจฟังเท่าเราช่วยเข้าใจเขามากกว่าที่เขาจะเข้าใจเราเรายังเด็กอยู่เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบว่าค่อนข้างยืดหยุ่นในการแบบเปิดรับมากกว่าแหละเอาถ้าพูดตรงๆอะเนาะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องพูดจุดยืนของเราเอ้ยหนูก็ไม่ได้ไม่เข้าใจป๊ากับมานะที่เป็นห่วงเราเข้าใจป๊ากับมาแต่ว่าตอนนี้จูนอายุยี่สิบเอ็ดแล้วแล้วทีเนี้ยเวลามี
ใช่ใช่ อืมอืมอืม เออ
meeting กับเพื่อนหรือมีการพบปะกับเพื่อนบางทีมันก็ late มันก็ดึกทีเนี้ยถ้าป๊าป๊าไม่สบายใจให้จูนกลับบ้านดึกๆนอนบ้านเพื่อนเลยดีไหมแล้วก็
อืม
FaceTime ให้คุณพ่อดูไปเลยว่าเราอยู่กับเพื่อนผู้หญิงมีกันประมาณห้าคนให้เขาเห็นไปเลยว่าเอ้ยเราบริสุทธิ์ใจนะคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ยังไม่ได้ไว้ใจเราอยู่ดีถูกปะมันถึงในความรู้สึก
ไม่มันเป็นแต่มันเป็นขั้นเริ่มต้นป่ะมึงจริงๆมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าน้องจูนเขาเริ่มจากการที่แบบไม่ไอ้นี่เลยไง
นี่นะอะไร
แป๊บนึงน้องจูนเคยคุยกับเขาจริงๆจังๆปะว่าจริงๆแล้วน้องจูนอึดอัดในหลายๆอย่าง
ยังไม่เคยค่ะ
การพูดคุยอย่างจริงจังอ่ะก็อาจจะช่วยนะพ่อแม่ทุกคนคิดว่าเราเป็นเด็กเสมอเว้ยเขาอยากดูแลเราเขาอยากให้อยากเป็นแบบเนี้ยด้วยความหวังดีก้อยว่าการที่จูนอาจจะลองพูดสิ่งที่จูนคิดจริงๆออกมาแล้วให้เขาได้ยินด้วยความจริงจังอ่ะก้อยว่าผู้ใหญ่อาจจะรู้สึกอีกแบบถ้าเป็นก้อยก้อยเป็นก้อยก็จะทำสิ่งนี้
อืม ก็คือพูดกับเขาเลยว่าจริงๆแล้วเหตุผลที่
ดูแลตัวเองเหมือนกัน
อืมอืม
เขาอะไม่อยากให้เราไปดึกอะหรือกลับดึกเพราะอะไร
เออ
คือเป็นห่วงเพราะกลัวเรากลับดึกใช่ไหมเพราะฉะนั้นป๊าป๊ามารับได้ไหมถ้าอย่างนั้นอาจจะต้องค่อยๆคุยกับเขาว่าปัญหาจริงๆที่เขาอะไม่อยากให้เรากลับดึกอะมันเป็นเพราะอะไร
เออ
เพราะอะไรกันแน่
กันแน่คือมันเป็นแค่ความเชื่อที่มันไม่ได้มีเหตุผลขนาดนั้นหรือว่ามันมันมีเหตุมีผลจริงๆซึ่งถ้าเราถามเขาไปจนถึงจุดที่เขาพูดออกมาได้ว่าเหตุผลที่เขาไม่อยากให้เรากลับบ้านดึกจริงๆมันเป็นเพราะอะไรอะเราก็จะหาทางแก้ได้เว้ยค่อยๆแคลกมันไปทีละจุดมั้งเพราะว่าอย่างเงี้ยมันเป็นภาพใหญ่มากมันอาจจะแก้
อืม อืม เออ
ใช่
ยากอะจริงๆน้องจูนโชคดีที่มีพี่สาวที่แบบ
ก็เข้าใจ ใช่
ใช่ใช่
ว่าคอยคอยรับฟังคอยได้ระบายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าพี่ว่ามันขึ้นอยู่กับจูนว่ะจูนต้องถามตัวเองว่าอยากจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็เออวันนึงวันนึงก็ก็หายเองแหละวันนึงเขาก็คงปล่อยเราเป็นอิสระเองหรือว่าอยากจะแก้ปัญหาตั้งแต่วันนี้มันไม่ได้แปลว่าจะแก้แล้วมันจะสำเร็จนะการ
เป็นทางเลือก
give a shot หรือว่าการลองครั้งหนึ่งมันก็ไม่ได้เสียหาย
อืมอืม
เราอาจจะได้เห็นมุมอะไรที่เราไม่เคยเห็นจากป๊าม้าเราก็ได้จริงๆเขาอาจจะเป็นคนที่รับฟังก็ได้เพียงแต่ว่าเราไม่เคยลองเปิดใจคุยกับ
พูดก็พูด
อืม
เขาอะไรเงี้ย
ใช่แต่ at the end สมมติว่าหนูลองไปแล้วมันอาจจะไม่ได้ตามผลที่หนูหวังอะพี่รู้สึกว่ามันก็ได้ลองไปแล้วแล้วก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆปรับกันไป
เออ อีดีมนี่ก็พ่อแม่ปล่อยขึ้นเยอะเอาจริงตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ย่อยก็เนาะ
ใช่ใช่
ก็จากจากจากค่อยๆปรับปรับนั่นแหละปรับปรับกันไปทีละหน่อย
ใช่ค่อยๆปรับปรับอืม
ดิมใช้เวลาประมาณห้าปีนะลูกกว่าพ่อแม่จะปล่อยขนาดนี้อืมเพราะฉะนั้นจูนก็
อืมถูก
ยี่สิบเอ็ดเองเออเวลาประมาณกัน
สู้ๆลูกเออ
ใช่ใช่ใช่ก็พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเราดูแลตัวเองได้แล้วนะอะไร
เลยใช่
อืม
ค่ะขอบคุณพี่ๆมากค่ะ
ค่
น่ารักจังเลย
ยินดีมากเลย
ะค่ะน้องจ
อ่ะน่ารักเลยอ่ะ
น้องจูนน่ารักมากเลย จูนจูนก็
น
ลูกไอ
ขอบคุณน้องจูนมาก
จูขอบคุณมากน
อืม
เลยนะ
ขอบคุณนะจ๊
ะ
เอ้ยสุข
ขอ
ะ
ภาพแข็งแรงนะน้องจูน
บคุณนะคะสวัสดี
ดูแลตัวเองจ้า
สู้ๆนะน้องนะ
ค่ะขอบคุณ
จ้าบ๊ายบาย
ค่ะค่ะสวัสดีจ้า
ฮัลโหลคุณโบ
สวัสดีค่ะคุณโบ
จากก้อยนัตตี้ดรีมนะคะ
ค่
โบโบอยู่เท่าไหร่แล้วอะคะ
อายุสิบเจ็ดค่ะ
โอ้ย
โอ้บอยสิบ
เฮ้ย
ซิสโบ
เจ็ด
ค่ะ
คือโบส่ง
ค่ะ
ก็คือมห้า
เรื่องเข้ามาเป็นเรื่องแซ่บมาก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาพูดหัวเรื่องก่อนนะ หัวเรื่องที่โบส่งมาคือว่าเราเป็นแฟนกับเขาแล้วเขามาขอเลิกเรา
ใช่
ปรากฏว่า
ใช่
วัน
บอกเลิกด้วยสาเหตุว่า
พี่อะละเลยหนูพี่ติดเพื่อนแล้วคำเนี้ยหนูไม่ชอบเลยก็คือพี่ไม่ได้มีเวลาให้ใครขนาดนั้น
ก็คือเขาบอกว่าเขาผิดเองเขาเขา
อ๋อ
อ๋อ
ไม่มีเวลาให้เราเขาดูแลเราไม่
เออ
ไม่ด
ได้ใช่
ี แต่กลายเป็นว่าแป๊บหนึ่งก็คือมีแฟนใหม่อีเนอร์นี้
แฟนใหม่ก็คือเป็นแฟนเก่าเขา
คือเขากลับไปคบกับแฟนเก่าเขาโอเค
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่ะมาน้องโบเล่าเรื่องเลยลูก
เออ
จริงๆหนูอะเพิ่งได้เคลียร์ใจกับพี่ผู้หญิงอะค่ะทางของแฟนเก่าอะค่ะ
หรอ
ก็คือผู้ชายอะค่ะวันที่เขาบอกเลิกหนูอะเขาโทรไปหาทางพี่ผู้หญิงก่อนพี่ผู้หญิงเขาก็อ้าวแล้วน้องล่ะแล้วน้องล่ะยังไงเขาบอกว่าเขาเขาว่าไม่ได้คบกับหนูเขาบอกแบบนี้
เออ
อื
เออ
ม
เหมือนพี่ผู้หญิงเขาก็ไม่รู้เขาก็เลยกลับไปคบหนูก็เพิ่งรู้ว่าผู้ชายวีรกรรมเยอะมากตอนที่เขาบอกเลิกหนูก็งงแล้วก็หัวร้อนมากคือเราทำอะไรไม่ได้ไงคะพี่คือแบบวันต่อเขาก็ลงรูปคู่อยู่ด้วยกันอะเหมือนจงใจให้เห็นอะแล้วมันหยาบมาก
อืม แล้วตอนนี้อะลูกตอนนี้เป็นยังไงล่ะ
หนูโอเคขึ้นเยอะค่ะคือ หนูไม่ชอบผู้ชายคนนั้นแล้ว
อ๋อ
อ๋อโอเค
ไม่อยากยุ่งรู้สึกว่าหลุดออกมาก็ดีแล้วค่ะ
เออ จริง
โอเค
มีเขาทักมาขอโทษด้วยนะคะพี่พี่ผู้ชายอะค่ะเขาเห็นแบบว่าที่พี่เอาเม้นต์หนูลงอะค่ะแล้วเขาก็มาขอโทษแต่ว่าขอโทษขอโทษไปงั้นอะพี่ขอโทษแบบขอโทษงั้นงั้นถึงตัวจะไปลงผู้ชายนั้นเขาก็ไม่รู้สึกรู้สาแล้วก็เขาไม่มีความรู้สึก
เฮ้ย
แขนลูกลูกแขนเขา
พี่ผู้ชายเขาก็ทักมาแค่ว่าเออจะมาขอโทษหนูก็งงไงพี่แต่คือเขาขอโทษแค่นั้นนะแต่เขาก็ไม่ได้อธิบายว่าเขาขอโทษเรื่องอะไรอะไรประมาณนี้
แล้วเราได้ตอบเขาปะ
ก็ตอบแค่อ๋อ ก็ตอบแค่อ๋อ
<laughs> ชอบว่ะอ๋อ
อ๋อรับรู้รับรู้รับรู้
อ๋อ แต่พี่ว่าน้องโบืก็ทำถูกแล้วเนาะเพราะว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้มีอะไรให้เราต้องพิศวาสหรือรักอะไร
อ ม จริง
อยากให้โบแชร์นิดนึงว่าพอผ่านเรื่องทั้งหมดมาเนี้ยจริงๆแล้วอะไรที่มันช่วยให้เราดีขึ้นจริงๆบ้าง
หรือแบบก้าว move on ต่อไปได้อะไรเงี้ย
เออคนเขาจะได้จะได้แบบว่า
จริงๆเป็นที่ครอบครัวด้วยค่ะเขาแบบว่าให้กำลังใจเราแล้วก็เพื่อนด้วยค่ะเพื่อนแบบว่าคอยให้กำลังใจคอยอะไรเงี้ยหนูก็แบบเออมันรู้สึกดีขึ้นเยอะมาก
อืม อืม
แล้วก็อีกเรื่องนึงอันนี้เผื่อใครดูจะไปทัวร์สมมติไม่ต้อง
ไม่ต้องไปสืบเนาะ
ไม่ต้องเพราะว่าก็รู้สึกว่าเรื่องการที่มีคนมาแชร์เรื่องแบบนี้คือถ้าเราเจออยู่เราก็ลองฟังดูว่าเราแก้วิธีมีวิธีแก้ปัญหายังไงแต่สุดท้ายมันเป็นเรื่องของเขาสองคนค่ะ
เออ เออยังไง ใช่
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
ไม่ต้อง
มองในแง่ดีไปแล้วกันว่าเราโดนแบบนี้จบดีแล้วก็รู้ว่าเขาไม่ดีแล้วก็ปล่อยเขาไปแค่นั้นพอแล้วเราก็ใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุข
อืม
ค่ะ
เดี๋ยว
เลิศน้องโบเลิศ
เดี๋ยวก็จะเจอเดี๋ยวจะเจอคนดีๆมีสเปคยังไงล่ะโบ
ความรักที่ดีนะคะ
ขอคนไม่โกหกก็พออะพี่
โอ้
โอ้
ย
ย
ขอให้โบได้เจอคนที่แบบว่าจริงใจกับเราจริงๆแล้วกันเนาะโอ
เจอคนดีๆ
อืม
เคขอบคุณน้องโบนะ
น่ารักโบขอบคุณมากนะน้องนะจ้า
จ้
บ๊ายบาย
ค่ะส
า
ค่ะสวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ
โอเค ปัญหาของเพื่อนๆทางบ้านก็คือสามสามสามสี่เรื่องแล้วนะ
ค่ะ
แต่มันมีอีกปัญหาหนึ่งที่จริงๆเราเราเจอกันบ่อยไม่ใช่เราเจอมันเป็นปัญหาผู้หญิงมากๆคือ
ไอ้สามเรื่อง
ใช่เรื่องเนี้ย
เราอยากกินอะไรเยอะๆแล้วมันผอมอ่ะ
กินแล้วไม่อ้วนใช่ไหม
กินแล้วไม่อ้วน
ใช่
กินแล้วหุ่นดี
คือเรารู้สึกว่าเรากินอะไรแล้วมันก็อ้วนใช่ไหมกินนิดกินนึงก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
ซึ่งวันนี้นะคะเพื่อน
เราก็มีตัวช่วยแต่ว่าตัวช่วย
อันนี้นี่ขอบอกว่ากินจริงเนื่องจากว่าเอานี่น้องเสียงกูก็ยืนอยู่แบบเต็มที่
ใช่
ๆ นี่นี่
ฉันกินแล้วฉันชอบ
ตัวนี้เลยค่ะนี่ถือขึ้นมาแล้วเมื่อกี้
ซาดาโออิชิโกวาโคชะ
โออิชิโกวาโคชะ
มึงสังเกตป่ะว่าคนญี่ปุ่นอ่ะเขาไม่ค่อยอ้วนกันเว้ยเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องอาหารเขาไม่ค่อยอ้วนด้วยแล้วเขาว่ากินชาตลอดเวลาเว้ยแล้วชามันมีส่วนช่วยในการแบบประมาณว่าเผาผลาญ
การกิน
คือเอางี้บอกเลยว่าไอโออิชิโกวาโคชะมันมีสารมีในชามันจะมีสารที่ชื่อว่า
อืม
ที เอ ฟลาวินซึ่งสารนี้มันช่วยกระตุ้นการเผาผลาญของไขมันแล้วก็มีในส่วนของไฟเบอร์
ซึ่งมีถึง หกพัน มิลลิกรัม มันจะช่วยทำให้เราอะขับถ่ายง่ายขึ้น
อืม
ใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายก็คือการกินอันเนี้ยจะช่วยทำให้เราเหมือนแบบตอนเช้ามาแล้วพรวดพรวดพรวดอย่างงี้
ก็คือช่วยเรื่องเผาผลาญด้วย ช่วยเรื่องขับถ่ายด้วย
ใช่
คือเขาเป็นชาหมักญี่ปุ่นเกรดพรีเมียมเลยไม่ได้ได้มาง่ายๆนะ
พรีเมียมจริง
อันนี้คือเขาต้องแบบไปจองเขาบอกว่าเขาต้องจองก่อนเลยนะ ไอชาเนี้ยมันไม่ได้ได้ทุกคนนะเออ
ซึ่งมึงกูไปคุยกับพี่เขามาพี่เขาบอกว่าอันเนี้ยมันจะไม่ได้มีขายเยอะเหมือนอันอื่น เพราะว่าเหมือนชามันจะเป็นแค่แบบล็อตเดียวที่จะมีเพราะฉะนั้นแอบ
ถูก
limited เบาๆ
มีกี่รสบอกไปสิ
มีทั้งหมดสองรสก็คือรสนี้คือไม่มีน้ำตาล
เออ
เป็นสำหรับคอชาได้กลิ่นชาแบบเข้มข้นแบบเต็มๆหรือว่าถ้า
ชาวาโคชะเนี่ยได้วาโคชะแบบเต็มๆแท้ๆ
ถูกส่วนอีกรสหนึ่งนะคะ Lemon Delight อันเนี้ยหวานน้อยแคลอรี่ต่ำได้รสเปรี้ยวตัดกับความเข้มของชาแบบลงตัวเลย
เออซึ่งซึ่งคนละ mood กันเนาะกูว่า
ถูกต้อง
อืม
ก็คือกินสลับกันแล้วก็ work
ใช่ ฉันชอบ
ไอ้ที่เอาแต่ฉันชอบฉันชอบฉันชอบวาโคชะฉันชอบเป็นคนที่ชอบกินชามากๆอยู่แล้ว
ใช่ฉันก็ชอบกิน
เออแต่ฉัน
เออ
ชา
ชอบกินสองรสเลย
ชาดาดาดา
อืม ชาดา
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 ชาดาชาดาวาโควาโควาโค
โอ
ชาวา
อาอาชา
แป๊บนึงบอกเขาซิว่าขายที่ไหนบ้างคะ
เฮ้ยกลัวโห
เจอทางที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะไปซื้อกันเยอะๆบอกเลยมันพูดสโลแกนสิเพราะจริงพวกเราสามคนเป็นพรีเซนเตอร์ของวันนี้ด้วย
ขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะทุกคนไปหาซื้อกันได้ง่ายๆเลยค่ะ เย้ หนึ่งสองสามจบสวยๆด้วยโออิชิโกวาโคชะ
จบสวยๆด้วยโออิชิโกวาโคชะค่ะ นั่นแหละค่ะฝากกันด้วยนะจ๊ะไปอุดหนุนกันเยอะๆนะโอเคจ้าเราไปฟังปัญหาถัดไปกันต่อเลย
ลุย
คุณพลอยเหรอ
คุณพลอยน้องพลอยไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือคุณน้อง
เรื่องนี้หัวข้อที่เขาส่งมาคือเรื่องว่าโดนแย่งกิน
โดยแฟนสุดที่รัก
ใช่
สวัสดีค่ะ
น้องพลอยน้องพลอยอยู่เท่าไหร่แล้วนะคะ
อายุยี่สิบค่ะ
อ๋อยี่สิบ
อ๋อยี่สิบสิบ
โอเคพลอยเรื่องที่พลอยส่งมาคือว่าโดนแย่งกินแล้วหัวร้อน
โดนแฟนโดนแฟนแย่งกิน
แฟนแย่งกิน
ใช่ค่ะแฟนชอบแย่งไปซื้อของกินก็ซื้อไอติมไมโลมาค่ะหนูซื้อมาสองแท่งลูกชิ้นเยลลี่หมีขนมค่ะขนมนิดหน่อยก็ซื้อมากะว่าจะเก็บไว้กินตอนเที่ยงๆแล้วก็ช่วงดึกๆด้วยค่ะพอกลับมาจากซื้อของปุ๊บหนูก็นั่งเล่นโทรศัพท์ค่ะแฟนก็แกะเยลลี่หมีกินแล้วเขาก็ถามหนูว่ากินไหมหนูก็เลยตอบว่ากินแต่ระหว่างที่เขาถามหนูก็คือเขากินจนหมดถุงไปแล้วค่ะพี่คือถุงนึงมันมีหลายตัวมาก
มันยังไง มันยังไง อืม
แล้วหนูก็แบบเถียงกันทะเลาะกันเรื่องนี้ตลอดเลยค่ะเวลาเถียงกันนะคะเขาก็จะชอบบอกหนูว่าเขาอะถามหนูแล้วแต่หนูไม่ยอมตอบแต่หนูว่าตอบไปแล้ว <laughs> ว่าหนูกิน
แล้วทะเลาะกันจริงจังป่ะหรือทะเลาะกันแบบขำๆ
ทะเลาะกันแบบขำๆค่ะพี่นัตตี้
แต่หนูเซ็งแต่หนูก็มีเซ็งจริงอย่างนี้เหรอ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
topic เนี้ยพวกพี่เลือกมาเพราะพี่รู้สึกว่ามันมีความหัวร้อนที่เกิดจากการแย่งกินจริงๆพี่พูดเลยอย่างแฟนน้องเนี่ยเขาจะสามารถวงเล็บได้เรียกว่าตลกแดกตลกแดก
แอมมี่
คือเล่นให้ขำก่อน <laughs> หันไปอีกทีแดกกูหมดแล้วซึ่งถ้าคนไม่ซีเรียสไม่เป็นไรแต่มันมีคนซีเรียสนะ
ใช
เออมีคน่ซีเรียสตอนแรกพวกพี่ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องแบบเป็นประเด็นจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเสียงหนึ่งตะโกนมาจากหลังรถของพี่ว่าแบบจริงจังมึงกูจริงจังมากมาจากผู้จัดการพี่เอง
เออ
ไม่ใช่คือกูอ่ะไม่ว่าคนแย่งกินกูไม่ชอบเวลาที่ถามแล้วว่าอ่าใครจะกินอะไรไหมอ่าจะสั่งนะไม่กินไม่เป็นไรแล้วพอกูสั่งมาแล้วกูกินอยู่แล้วมีคนมาขอกูกินอ่ะกูรู้สึกว่าแล้วทำไมไม่สั่ง
เออ
กูจ่ายให้ก็ได้แต่อย่าแย่งของกูกิน
แต่ว่าอย่างของพลอยอ่ะก็คือว่าพี่ว่าจริงๆมันก็คือตลก
ซอฟซอ
จริงๆ
ทะเลาะน่ารักอะเนาะ
ฟตลกแดก
ทะเลาะน่ารัก
ใช่ค่ะไม่ไม่เคยหัวร้อนเลยค่ะมันมีนะคะพี่แบบบางครั้งอ่ะถ้าหนูถามเขาแบบเออกินไหมแล้วเขาแบบบอกไม่กินอย่างเงี้ยหนูก็จะรู้สึกแบบโอ้ยทำไมเคว้งคว้างจังวะหรือว่าเออเราจะรอกินพร้อมกัน
โอ้
เหงาสิ
เนาะ
เราก็เราก็เหงาฮะพลอย
หนูเอาวางไว้ก่อนแบบเออกะว่าเออเดี๋ยวรอกินพร้อมกันก็ได้เนาะสุดท้ายค่ะพี่มันลอบสังหารของกินจากหนูหมดเหมือนเดิม
รอบสังหาร
น้อง
พวกมึงไม่เป็นเหรอ
เคยเป็นแต่ว่ามันก็อาจจะไม่บ่อยอะเนาะ
ก็จะหงุดได้ได้เซนหงุดหงิดนิดนึงแบบว่าไม่แม่งไม่ซื้อเองวะคิดในใจคิดในใจคือถ้าสมมติมันเป็นของที่กูอยากกินมากๆแล้วกูหิวอะจะเป็น
มันจะมี moment แบบ มึงเป็น
กูอะทะเลาะ
กูว่ากับ
ต้องต้องหิว
กับเพื่อนมากเรื่องยำแหนมปลาใหญ่
อ๋อมันรอนาน
ใช่ไม่น้องพลอยมันเป็นเรื่องของประเภทอาหารอย่างอย่างเยลลี่หมีเนี่ยพี่รู้สึกว่าถ้าพี่เดินไปเซเว่นพี่ก็ซื้อใหม่ได้แต่มันจะมีอาหารหนึ่งอย่างคือยำแหนมสมัยพี่เรียนมหาลัยคือน้องอะต้องต่อคิวประมาณแบบชั่วโมงสองชั่วโมงเพื่อรอกินยำ
ใช่ใช่ อ๋อ
โอ้โหนานมาก
แหนมกล่องเดียว แล้วมันจะมีเพื่อนที่แบบมึงกูขอชิมของมึงหน่อยดิ
กินคำกินคำ
กินคำนึงอะมันไม่ได้อะน้องพลอยคือมันแบบกูรอมาสามชั่วโมงให้กูกินเต็มที่เถอะ
อ๋อ
จริงๆของพลอยเนี่ยไม่ได้จะแก้ปัญหาอะไรมาแชร์น่าร
แต่พี่ว่าน่ารักัว่ะพี่ว่าทำให้คู่น้องตลกจริง
กน่ารัก น่ารักด
จริงน่ารักีดีน่ารัก
ๆทะเลาะกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆลูกทำให้ชีวิตมีสีสัน
โอเคจ้าพลอย ขอบคุณมากนะ
Thank you นะคะ ขอบคุณมากน่ารักมาก
เดี๋ยวรอลองของรางวัลพวกพี่นะ
หนูว่ามีบ่อยนะคะ อุ้ยดีจังเลย
น่ารักไอ้พลอยน่ารักจังวะ
น้องพลอยน่ารักน้องน่ารักโอเคพลอย thank you นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะจ้าบ๊าย
เป็น
สวัสดี
สวัสดี
กำลัง
ค่ะ
บาย
ค่ะ
ใจทุกคนนะ
ค่ะ
โอ้ยน่า
ขอบคุณค่ะค่ะ
รัก ขอบคุณจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
หมดเลย
เออทุกคนน่ารักหมดเลยอ่ะ
คือ soft กว่าพวกเราหมดเลยอะ <laughs> แบบไม่มี
โอ้ยแต่แต่วันนี้เป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยเนาะ
ผู้เดี๋ยวคราวหน้ายังไงเราต้องเลือกเรื่องผู้ชายมาด้วยทุกคนค่ะอันนี้เราเลือกจากหัวเรื่องที่เราอ่านกันเราก็รู้สึกว่าอยากฟังเรื่องนี้
บางทีเออใช่ถูก ใช่ เราอยากฟังจากทั้งสองเนาะทั้งสองอืมสองแนวสองมุม
เออเออเออ อันนี้แค่บังเอิญเป็นน้องผู้หญิงหมดเลย
อันนี้บอกเลยว่าทุกคนส่งเข้ามาเยอะมากขอบคุณมากแต่เราเลือกต่อหนึ่งเทปมันได้แค่ไม่กี่เรื่อง
ใช
ใช่แต่ว่าไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเรื่องที่ส่งกันมายังไงก็จะได้รับคัดเลือก
่
เจอกันเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆเพราะว่าเราทำหลาย EP แน่นอนเนาะ
ใช่แล้วก็
ใช่แล้ว
อี พีหน้าอาจจะเป็นหัวเรื่องใหม่หัวเรื่องใหม่อะไรอย่าง
ถูก
เออ
นี้
ต้อง
ก็จะมาจากเรื่องที่ทุกคนส่งมานั่นแหละค่ะแน่นอนนะคะ
วันนี้ทำไมฮะ
กับรายการโว้ยนอนไม่หลับของเราจะไปก่อนแล้ว
ใช่แล้วเจอกันเทปหน้านะคะถ้าเกิดสมมติใครมีเรื่องให้เมนใต้คอมเมนต์หรอหรืออะไร
คอแห้งเหมือนกันนะจริงๆแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราจะโพสต์ Facebook แล้วก็ Instagram กันเหมือนเดิมนะคะโอเคค่ะอย่าลืมกด subscribe ก้อยนัตตี้ ดรีมนะจ๊ะใช่ค่ะ
ก็มีแฟนเพจ Facebook ก้อยเว้นวรรคนัตตี้เว้นวรรคดรีมค่ะ
ถูกต้อง
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะจ๊ะ วันนี้พวกเรา bye bye
บายเจอกันค่ะบายบาย
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
โว้ย
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับเออดีดีว่ะ
ดีโอเคเบา
เออโอเค โว้ยโว้ย
อ๋อพูดจบ
นอนไม่หลับเว้ย
ให้เหมือนกันเนี้ยเหรอ
โอ๊ยนอนไม่หลับโว้ยนอนไม่หลับ
นะไม่หลับโว้ยนอนไม่หลับ อุ้ยนอนไม่หลับโอ้ยนอนไม่หลับ
นอน ไม่หลับ
ไม่ใช่พวกเราเลย
ไม่ใช่อะไรอะไรวะล่ะ
เยี่ยนี่ไม่พูดแล้วมึงอันนี้คำรามอย่างเดียว
อะไรวะ
กูว่าอันนั้นอะไร work แหละอันนั้นอะ
โอเค
จริงบ๊ายบาย